เสียงมาข้างหลังแล้วเอามาดูเร็วมาดูเร็วเศรษฐีมาเดินขายแซนด์วิชรู้สึกแย่นะเศรษฐีตกสวรรค์ทำไมต้องเป็นกูวะแล้วเจ๊งอ่ะแล้วเจ๊งอ่ะคือตอนนั้นบอกตรงๆอ่ะยิ่งกว่าจนอีกเราเคยขายคอนโดห้องละ5ล้าน15ล้านไอ้นี่เกือบพันล้านเนี่ยผมอายุ48มันต่างฟ้ากับดินแต่ว่าเราต้องทำถ้าเราไม่ทำวันนั้นเราก็ไม่มีวันนี้ ผมสบายมาตั้งแต่เด็กผมไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาจบปริญญาตรีแล้วก็หลังจากนั้นเข้ามาอยู่ในวงการตลาดหุ้นเพราะผมเรียนทางด้านการเงินเซียนหุ้นวันที่กำไรในตลาดหุ้นเกิน10ล้านบาท
วันเดียวได้กำไร10 ล้านบาท
ใช่คิดอยู่อย่างเดียวว่าฝันสวรรค์มันเป็นอย่างนี้เล่นหุ้นขายคอนโดตีกอล์ฟเวลาดีก็ดีสุดชื่อเสียงโด่งดังโอ้โหปี 40 เกิดวิกฤตถูกบังคับขายผมไปกู้มาเล่นหุ้นขายจนหุ้นหมดหนี้ยังเหลือเพราะเรากู้เงินมาเล่นตอนนั้นผมจ่ายดอกเบี้ยเดือนนึงเกือบ8ล้านเสร็จมาโดนคอนโดขายไม่ได้หมัดแรกก็เซละคอนโดอีกหมัดนึงก็
อันนี้น็อกเลย
นอกเลย
หนี้สินเท่าไหร่ครับ
เกือบพันล้านคอนโดถูกยึดผมก็ไม่มีที่อยู่ก็ถามว่าความรู้สึกยังไงก็รู้สึกแย่ยืมเงินญาติญาติก็ไม่ให้มันก็ต้องยอมรับความจริงแต่ตอนนั้นก็บอกกับตัวเองว่าเราต้องเดินหน้าต่อโดยที่ไม่รู้อนาคตเป็นไงก็หลายคนเหมือนกันก็บอกว่าแล้วทำไมคุณไม่คิดฆ่าตัวตายแต่แนวคิดของผมถ้าฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยภรรยาผมเซ็นค้ำประกันส่วนตัวเงินกู้500ล้านภรรยาผมก็ต้องโดนฟ้องแล้วก็ไม่เคยคิดนะไม่เคยคิดผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพื่อเลี้ยงพนักงาน20คนคนหนึ่งซึ่งทำให้ผมมีกำลังใจคือภรรยาผมจริงๆอ่ะผมไม่เคยคิดขายแซนด์วิชภรรยาก็บอกถ้าจะเลี้ยงลูกน้องฉันก็ทำแซนด์วิชให้เธอขายทุนแรกๆถ้าจำไม่ผิดไม่กี่พันไปซื้อขนมปังมาซื้อแฮมมาซื้อชีสมาแล้วก็ทำเริ่มจากนั้น เศรษฐีเหมือนกันชี้หน้าว่าผมว่าขายแซนด์วิชได้กี่ตังค์ก็จริงๆขายแซนด์วิชผมวันหนึ่งอ่ะขายทั้งวัน 4-5 ชั่วโมงได้ไม่ถึง 4,000 บาทผมจำแม่นเลยบางวัน 2,000 กว่าบาทด้วยซ้ำไปใครเขาจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะเราก็ต้องช่วยตัวเราเองมันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดวันแรกทำไปขาย20ชิ้นขาย8 โมงเช้าหมดเอาบ่าย2ได้เงิน500 บาทผมก็รู้สึกแย่
การมันยืนขายแซนด์วิชเนี่ยข้างถนนมึงเนี่ยมันทำใจยากไหม
ผมอายผมกลัวแต่วันนั้นมันไม่รู้อ่ะมันคือก็หลับตาเดินนะแต่ทุกครั้งที่ลูกค้าซื้อแค่ชิ้นเดียวเนี่ยไอ้ความอายหายไปครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอลูกค้ามาซื้อความอายหายไปหมดคำพูดที่ไปเดินขายสำเพ็งมีเสียงผู้หญิงมาแล้วมาดูเร็วมาดูเร็วเศรษฐีเดินขายแซนด์วิชคนเคยรวยชี้หน้าคนเคยรวยมาสมน้ำหน้ากูเปล่าวะ เฮียชิ้นเท่าไหร่นะเฮีย30 บาทหนูขอซื้อ2ชิ้น
โอ้โห
หนูอยากจะให้กำลังใจเฮียเฮียนี่สุดยอด มาเปลี่ยนเลยนะพอเราคิดเองคนเราเนี่ยพอเวลามันตกต่ำเนี่ยพอคิดปุ๊บทางด้านลบเนี่ยมันก็จะทำให้จิตใจมันฝ่อเพราะนี่คือน้ำใจแล้วเขาซื้อเราด้วยใจ ฟื้นขึ้นมาได้เพราะขายแซนด์วิชสินค้าที่เราขายเราได้เงินสดทุกวันกำไรมาก็ทำหมุนไปใหม่หมุนไปใหม่มันก็เพิ่มพูนยอดขายเฉพาะแซนด์วิชเกือบ100 ล้านยุทธวิธีของผมก็คือ1ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่าก็เลยคล้องคอไปเดินขายตามข้างถนนมันก็เป็นยุทธวิธีเหมือนกองทัพมดอะครับเรายืนวันนี้จุดนี้ไม่ดีย้ายไปจุดอื่นคือมันเคลื่อนที่ได้ความคิดอยู่ที่หัวใจแล้วก็สู้เดินหน้าอย่างเดียวเที่ยวนี้ผมไม่โลภละทำไปเรื่อยๆพอเพียงไปเรื่อยๆแล้วทำจากเล็กไปใหญ่ค่อยๆรวยขึ้นไปอย่างพอเพียงเราจะรวยอย่างมีความสุขเพราะเราจะไม่เกินกำลังเพราะว่าผมไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใคร คนเป็นหนี้500,000มายืนถามผมก่อนจะมาหาผมจะฆ่าตัวตายเพราะรู้ว่าผมเป็นหนี้พันล้านกับพันล้านมายืนขายแซนด์วิชมาถามว่าจริงหรือเปล่าผมบอกผมโกหกทำไมผมไม่ฆ่าตัวตายแล้วผมเป็นหนี้500,000อีกคนบอกเป็นหนี้15 ล้านจะฆ่าตัวตายเพราะรู้ว่าผมจ่ายดอกเบี้ยเดือนละเกือบ8 ล้าน <laughs> ไม่ฆ่าตัวตาย
เขาไม่ฆ่าตัวตายแล้ว
ไม่ฆ่าตัวตายแต่อนาคตเราสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราได้ทั้งหมดอยู่ที่ตัวเราคิดบวกไม่คิดลบในที่สุดคุณก็จะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง